แบบเหมาะทอดไก่ มีเลือดนะ จะได้มีเลือด วันนี้เราจะมาลาบจีนนะครับ
แค่นั้น
พัมพัม ลาบเหนือเนอะลาบบ้านเฮานะ เสียงจะดังหน่อยนะ โอ้ดังขนาดนั้นเลย
โอ้ใช่
ไปมาตะกี้นี่
ครับ
โอ้
สงสัยเหม็นคมครับ
มีดประคมมีดประคม
เอาสักหน่อยครับเหม็นคม
สักหน่อยสักหน่อย สุดยอด
ครับพี่
ของแท้ของแท้ กระดำสักหน่อยหน่อย ลอง นี่จ้า เราต้องกินลาบ เฮาคนเมียงเราต้องกินลาบ ได้ลาบเอ้ยได้พริกลาบซื้อลูกบ้านมา ลาบ ซื้อมา2 โล เสี่ยงไปโลละแหลมโล มามักก็ได้ลาบนี่มาใครมัก นี่สุดยอด โอ้ยแฮว่ะเอ้ย ลาบไม่ลาบ ใส่แห้ง แล้วก็เดี๋ยวจะทอดไก่หมักไก่ไว้ปีกไก่ โอ้ย ลาบมือจะ โอ้ย ปวด โอเค บ่าเดี่ยวเฮาได้ลาบละ เฮา นี่ เนื้อยังดีเลย เนื้อวากิวญี่ปุ่น เอามาลาบ เดี๋ยวเฮาจะแป๋ง จะลาบ จะปรุงละ ปรุงใส่หม้อ นี่พริกลาบ พริกลาบนี่เอาลูกบ้านมาเนี่ย เออ อันนี้พริกป่น เดี๋ยว ใส่พริก ไป ใส่พริกลาบ ปรุง ปรุงก่อน ปรุงก่อน นี่ นี่ ลาบเม็ดหลวงแดง สุดยอดละ จัดไป เอาเผ็ดๆ ไป มักเผ็ดเนาะ มันจะบ่ล้ำแบบเผ็ดนะ ไป ใส่พริกป่น สอง สุดยอด นี่อายิโนะโมะโต๊ะนี่ ขาดบ่ได้นะ ไป รสดีหื้อสักหน่อย เพิ่มความนัว ความกลม ได้ของไปตี้ใส่กั๋นนะ จะใส่เกลือ สักหน่อย เปาะ มาเดี๋ยวเปาะเกลือ เค็ม ใส่น้ำปลา แห้งไป นี่ โอเค คนตี้ คน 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 ใส่น้ำสักหน่อย ใส่หน่อยเดียว สุดยอด ได้ละ ใส่ลาบ ใส่เจียนไป มีเลือดนะ จะได้มีเลือด โกเล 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 โกเลไป และน้องเดชตัวช่วย ตัวช่วยว่าไงอะ ทำเพิ่มโอเคแปลงเรียบร้อยแล้วนี่ลาบ สวยงามเลย เราจัดพักแล้วเราจะทอดไก่เดี๋ยวเขานึ่งข้าวอยู่ไหนนี่นึ่งข้าว เดี๋ยวพอ แบบ เรียบร้อยละ ผักไผ่หอมชีบะหมี่ นี่ก็ต้นหอมเนี่ยใส่ นี่เดี๋ยวเขาทอดอันนี้นึ่งข้าวนึ่งข้าว นี่ นึ่งข้าว ลาบลาบลาบ เดี๋ยวจัดสวยๆในสุดยอดแล้วกันเนี่ย ป๊าด โอเคครับผมนี่ก็แปลงเรียบร้อยแล้วนะลาบโอ้แสงเป็นไงมันต้อง กันแสงนี่ลาบเรียบร้อยละ ลาบเหมาะทอดไก่ ผัก นี่ข้าวนึ่ง สุดยอดอ่ะให้ใช้ลองเกมแล้วครับผม
เอาละครับ
เลย ลอง
โอ้ ต้องอดใหญ่ๆน้อยแบบนี้
เนี่ย อืม
อื้อหือ
เป็นไงครับผม
จับเบ๊ะครับ
ครับเว้ย
ถุงเดียว
สุดยอด
อืม
ของแต่ของแต่
อืม
สุดยอด
ค่ะ
<laughs> เผาหัวก่อน
นี่ ค่ะ
มันต้องขาสักหน่อย นี่ ก๋วยหลับ ใหญ่ๆนะ ป๊าด โอ้
โอ้
อือหือ
ได้ครับกับผักให้หน่อยครับเอา
ครับผมนะ
โอ้สุดยอดเลยครับ
สุดยอดมากินข้าวด้วยกันนะครับ